แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถามกลับมาว่าแล้วการเทรดแบบไหนที่อยากจะให้เกิดขึ้น
นั่นน่ะสิ
ณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นคือวัดไปเลยเอา D'Angelo Russell เทรดพ่วงไปกับจาเรนฮูดชิฟิโน10 draft รอบแรก แต่ห้ามเสียออสตินรีฟในเงื่อนไขที่ว่าห้ามเสียออสตินรีฟนะในดีลนี้
อือหือ
และเอาเดชอนเต้เมเร่เข้ามาเลยจบๆไป
จบจบไปเลย
นี่คือแบบวัดไปเลยคนเดียวไม่พอต้องเอาอีกคนหนึ่ง
คิดว่าจบไหม นั่นน่ะสิตูนก็ว่าคนเดียวไม่พอแน่นอนเลยอะเพราะว่าตอนนี้ดูแล้ว
ไม่พอ
LA Lakers นะต้องการทั้งยิง 3 ต้องการทั้งคนที่ช่วยมา flow บอลด้วย
จริง
ถ้าเกิดยิ่งเอาดีโลออกไปแล้วเนี่ยก็ต้องการใครที่ point guard ที่มาถือบอลช่วยกับเลบรอนด้วยอะ
หลายอย่างมากคือสมมุติว่าได้เดชอนเต้เมเร่มาเนี่ยถือบอลช่วยเกมรับวงนอก
ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นบรูซบราวน์บรูซบราวน์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่ง
เออบรูซบราวน์ก็ดีนะ
น่าสนใจแต่ไม่รู้จะเอามาได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะเอามาได้หรือเปล่า
หน้าตามีความหวังขึ้นมาเลย
หรือจะเป็นอย่างถ้าเกิดไม่ได้
อ่าฮะ
เดชอนเต้เมเร่จริงๆเนี่ยเดมาเดโรซานได้ไหมอเล็กซ์คารูโซเอามา 2 คนโอเคไหมบรูซบราวน์มาอีกคนเป็น 3 คน สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ทาง LA Lakers กำลังเล็งอยู่ครับแต่